กลับมาต่อนะคะและช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงแชร์ประสบการณ์ซาบซ่านะคะวันนี้หัวข้อเนี่ยพูดถึงเรื่องสวิงกิ้งนะคะเดี๋ยวนี้เขาขอใจแลกเบอร์โทรนะคุณเดี๋ยวนี้ขอเธอแลกคู่นอน
ครับ ครับ โอ้โห
ฟังดูโหดร้ายแม่แลกคู่นอนกันเลยทีเดียวว่า
นี่ คุณคี คุณไม่ธรรมดานะฮะอยู่ๆคุณก็
อะไรคะ
come up with คำอะไรที่ผมไม่รู้เรื่องเลย
อะไรฉันพูดถึงเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของดิฉันดิฉันไม่เคยแลกอะไรทั้งนั้นนะคะ
เอาล่ะไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนคู่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ผมเชิญผู้เชี่ยวชาญของเรามานะฮะอยู่ในวงการนี้มามีความรู้ความที่ต้องบอกว่าคลุกอยู่ในวงนี้มานะฮะเขาก็คือ
เธอ
ดีเจนุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ ฟังดูเชี่ยมเชี่ยมเชี่ยม
ช่วยให้เกียรตินุ้ยนิดนึง นุ้ยคือดีเจภาพลักษณ์ดีถือพรหมจรรย์
ครับ
อ๋อเห
เออ
แล้ววันนี้นุ้ยต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการสวิงกิ้งนึกออกปะ
รอคะ
เข้าใจไหมฮะ
นี่
ยังไงคะ
นี่คุณเอาอย่างแรกเลยนะฮะรายการของเราเป็นรายการที่ตรงไปตรงมาเสพสมออนแอร์นี่ซีซั่นที่สองแล้วนะคุณฮะ
เออ ถามจริง
ใช่
เพิ่มความเข้มข้นครับคุณฮะปรุงรสของชีวิตรักให้เรื่องลับเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้อง
ถูก
เอ
รู้
ค่ะ
อด้วยการสวิงกิ้งอะไรเงี้ยเหรอ
เออ นี่นี่ถามตรงๆนะ
เออ
เคยมีประสบการณ์ตรงไหม
ว่า ประสบการณ์เนี่ยบอกเลยว่านึกถือพรหมจรรย์
จริงปะ
อ่า
เนี่ยรักนวลสงวนตัว ก็จะไม่มีแบบว่าเรื่องนี่
คือจะบอกว่าไม่มีใครเอาใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนเนี้ย คือ สิ่งที่นุ้ยพูดเนี่ยถ้าผมเป็นคนทำ ซี จี มันจะมีอีกาตัวหนึ่งแล้วมันจะร้อง มันจะเชื่อเหรอคุณ
โอ้ยต้องเชื่อสิ
ไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยเรื่องราวของสายใยของความรักเรื่องเพศเนี่ยมันเกี่ยวข้อง
ใช
โดยตรงเนี่ยไม่
นะ
่
มีส่วนตัวโดยตรงไม่มีแต่เรื่องที่ผ่านมาเข้ามาแบบว่าที่เราได้ยินมาหรือคนนั้นคนนี้เล่ามา
ที่มันกระแทกหูเคยได้ยินอ่ะ คนรอบข้างเอามายัดใส่หัวเราอ่ะ
มันก็มีบ้าง
เอ
อันไหนคุณลองเล่าสิเ
มันก็มีบ้าง
อ
หตุการณ์ของคุณเป็นยังไงเพราะวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวของ erotic short movie เข้ามาด้วยนะ
จริงๆมันมีกลุ่มมีแก๊งนะคุณ
ใช่
เออ
เหรอ
มันมีกลุ่มมีแก๊งมีกลุ่มมีแก๊งโดยเฉพาะแบบว่าแก๊งเก้งแก๊งกวาง
ครับ เออ
อ่า
อะไรพวกนี้มันจะเป็นไลน์กรุ๊ป
เออ
ไลน์กรุ๊ป
เป็นไลน์กรุ๊ปที่แบบว่าเข้าไปในนั้นก็จะมีสมาชิกต่างๆแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
อืม
ถูกการคัดสรรเข้าไปว่าคนนี้
เออ
หนึ่งในสมาชิกคือนุ้ย
ควรจะอยู่ในนี้ คนหนึ่งสมาชิกไม่ใช่นุ้ย นุ้ยอยากจะเข้าไปแต่ว่าเราก็เกรงใจเนอะป่ะเพราะ
อ่า
เออ
เขามีเป็นร้อยร้อยคน
อ๋อเหรอ
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะคัดใครไม่ดีเขาจะเตะออกจาก
เออ
จริงเหรอ
ห้องไปอะไรแบบเนี้ย
อันนี้อันนี้ผมขอแทรกนิดนึง
ดีลีทเลย
ไม่ไม่ดีนี่คือยังไงครับ
ออกไป ไม่ดีคือในที่นี้อาจจะแบบโฉงชางหรือหน้าอาจจะไม่ดีหรือ
อืม
อ๋อหน้าไม่ดี
อะไรเงี้ยก็
อ๋อ
หนังหน้าไม่ดี
จะหลุดออกไปจากวงโคจร
อ๋อคือนี่นี่คุณ
อ๋อ
นี้
เอาออกมาเปิดเผยเพราะคุณโดนถีบออกมาใช่ไหม
คุณเหมือนแบบคุณอัดอั้นหรือเปล่า
อันดูอัดอั้นนะคะ
แต่มันเป็นกลุ่มเฉพาะที่เราได้ยินมาแล้วก็มีน้องที่เรารู้จักเนี่ยเขาก็อยู่ใน
อือหือ
เออ
กลุ่มนี้แก๊งนี้อะไร
อ๋อเหรอ
อ่า
ประมาณนี้
อ๋อ
ซึ่งในแก๊งนี้เขาก็จะมีการนัดกัน
โอ้
ฮะ
นัดสวิงกิ้งกัน
อ๋อเหรอสวิงกิ้งกี่คนขึ้นไป
นัดอะไรกันอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เขาก็จะมากันมามันจะมีแบบนี้นะมาเป็นคู่คู่แล้วก็
เออ
อ๋อแล้วมาเจอกัน
มาแลกคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วมันไม่เกิดอาการที่แบบ เออเออ
คือคุณเป็นอะไรคะ
คนลุก
โทษนะฮะโทษนะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องเซ็นเซอร์นะ กินครับ นะฮะคุณจะกรีดอะไรเยอะแยะ
จะตื่นเต้น
อ๋อ
เธอเธอทำอย่างกับเธอไม่เคยโดนมาก่อน
ไม่เคย
เธอเล่าสิ
เคยโดนชวนมาก่อนไม่ใช่เหรอ
เธอเล่าสิ
ไม่ของผมเนี่ยประสบการณ์นะฮะทุกคนเคยมีประสบการณ์หมดไอ้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมัน
อืม อืม
ฉันไม่มี
เป็นเรื่อง
ฉันก็ไม่มีค่ะ
ประสบการณ์
ฉันเคยได้ยินมาเอางี้ฉันเคยได้ยินมา
เออ เออ
อืม
ว่าแบบมันมีคู่รักคู่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะผู้ชายนะ
อืม
อ่า
ก็ไปนอนกับผู้หญิงไปคบกันอันนี้เป็นแฟนกันแล้ว
เออ เออ
อืม
ผู้หญิงก็บอกว่าเธอเธอฉันเนี่ยอยากชวนเพื่อนฉันมาด้วยสักสองสามคนเราก็ดีใจแล้วไง
ผู้หญิงบอกเหรอ
อ่าเราก็สมมุติถ้าเราเป็นอย่างนี้เราก็ดีใจแล้วโอ้โหชวนเพื่อนผู้หญิงมาไอ้ผู้ชายได้เปรียบ
เออ เออ
เออ
เปล่าอยากชวนผู้ชายมา
ให้ชวนชวนเพื่อนเอ
ชวนเพื่อนผู้ชายมา
อ
เออ
เหมือนให้เขาโดนลุมอยู่คนเดียวแล้วเธอเป็นหนึ่งในโดนลุมอ่ะอ่านึกออกมา
เนี่ย
เออนะ
ไอ้แบบเนี้ยคุณคุณมองว่ายังไง
เซ็กหมู่ผู้ชายยัน
เซ็กหมู่ผู้ชาย
อ่ะคุณคุณรู้สึกยังไงอ่ะ
เซ็กหมู่ผู้ชายยัน
เรื่องของเขาหรือเรื่องของเธอ
เรื่องของเขา
แล้วที่เธอร้องไห้คืออันไหน
เอา
คืออันนี้แหละ
คนละเรื่องกัน
อ๋อคืออันนี้แหละ
อันนี้แหละ
คุณอ่ะเอาเป็นคุณคุณทำไง
บอกไปคุณผู้ชมมันไม่มีอะไรต้องปิดบังอยู่แล้วร้องไห้เหรอ
เออ
ทำไมวันนี้ต้องเปลี่ยนบทบาท
เขารู้สึกเขาเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ
จากลุก จากลุกเป็นรับ
คุณ คุณคุณ
เออรู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำ
นี่ไม่ใช่ว่าผมเล่าเล่นๆนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องราวของ Erotic Short Story
ฉันชอบอะไรรู้ไหมฉันชอบตากล้องยิ้มตลอดเวลา
ไม่เอางี้
พอบอกเรื่องเซ็กหมู่ประชาชนยังมีความสุขวะ ยังมีความสุข
คือนุ้ยฟังอย่างเงี้ย ฟังอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นเรื่องที่ผิดไหมอ่ะส่วนตัวเลยอ่ะคอมเมนต์ส่วน
เออเออผิดไหม อ่ะผิดป่ะ
ผิดสิ
ตัวไม่ ผิดเหรอ
เราเราเชื่อในความรักเดียวใจเดียวอ่ะเราเชื่อใน
อืม
เออคือถ้ามีแฟนเราก็ควรจะคู่เดียวคู่เดียว
ความรักมาก แล้วอยู่ดีๆ แล้วคือการสวิงกิ้งกันในที่นี้หมายความว่าคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งกับคู่สามีภรรยาอีกคู่
อืมอืม
ที่แบบไม่ได้
หนึ่ง
อืม
รู้จักมักจี
หรือเป็นคู่แฟนกันหรืออะไรก็แล้วแต่
เออ
แล้วแลกกัน
แล้วมีการนัดกันด้วยรสนิยมแต่พูดเรื่องพูดตรงๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของรสนิยม
ใช
เออ่
นึกอ่อกไหมแล้วแต่แต่
ถูก
เอาแต่
ในความรู้สึกของเราที่
รสนิยมมันไม่ถูกต้องอ่ะคุณก็ต้องไม่ได้ดิ
มันเป็นน่าจะเป็นความรู้สึกของแต่ละบุคคลมากกว่าแต่เราไม่ใช่เป็นคนที่มีรสนิยมแบบนั้นหรือ
ถูก แบบนั้น
เออ
คนที่มีรสนิยมแบบนั้นมีเฉพาะกลุ่ม
ถูกใช่
นึกออกไหมฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้น
ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนั้น ในในฐานะที่เราไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้น
เออ
อ่าฮะ
เราก็จะมองว่าการที่
ครับ
เป็นเรื่องที่ผิด
คู่สามีภรรยากับคู่สามีภรรยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วก็มาแลกกันซึ่งซึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นเป็นไคฟงเหรอฮะ
มันฉันก็ไม่ยกตัวอย่างให้ดู
อ๋อ
ฉันไม่ใช่จางหลงเจ้าหู
เออ
บ้า
อ่าฮะ
เออ มันรู้สึกผิด
รู้สึกผิดรู้สึก
เออ
รู้สึกผิดทำไมเราเธออาจแต่แฟนเธอเธอจะเอาแฟนเธอไปแลกกับ
ไม่ใช่
ทำไมต้องผม
แฟน อ่ะฉันยกฉันก็ถามไงเพราะเธอไม่มีรสนิยมแบบนั้นอ่ะคุณอ่ะ
อ่ะ
อ่ะผมไม่ใช่
ถ้าฉันมีแฟนแล้วไปแลกไม่ไม่ได้นะ
ไม่
ไม่ใช่ป่
มันรู้สึกแบบ
ได้
ะ
ไม่เคยเหมือนกันเคยมีแฟนแล้วแฟนบอกว่า ถามแล้วว่าเคยจูบกับผู้หญิงไหมไอ้เราก็นึกว่าเอยอยากจะรู้เรื่องเราตอนเด็กๆ
เออ
เออ
เรียนหญิงล้วนมาสิบสี่ปีก็บอ
เออ
เออ
กว่ามีมีเสร็จ เอออยากจะเจอไหมเจอใครเอามาร่วมด้วยค่ะสามคนเอาไหม
ว้าวแต่ละ
เขาเขาอยากจะเหมือนอะไรเขาอยากชวนผู้หญิงมาสามสี่คนแล้วผู้ชายคนเดียวอยากให้มารุมเขาเราเหมือนกัน
เออ
หรอ
เราร้องไห้เลยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักแต่มันเป็นเรื่องของความใคร่
มันไม่ใช่นะ อ่ะ ผมว่าตอนนี้เนี่ย
เออ
เออ
มันเริ่มที่จะแบบออกไปไกลเลยนะเพราะว่าคุณเริ่มที่แบบเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้สาเหตุที่คุณนุ้ยคิดนะเอาเอาคุณนุ้ยนะ
อืม
เออ
เบื่อกันเหรอ
คิดมันมันเพราะว่าอะไรมันถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบฉันอยากจะไปสวิงกิ้งฉันอยากที่จะไปขึ้นแบบนี้
เออ
อย่างเดียวความรู้สึกรสนิยมนี่ขอใช้คำนี้คำว่า
เหรอไม่ใช่เบื่อ
เออ
รสนิยม
กันเบื่อขี้หน้ากันแล้วไม่
อืม
ไม่เบื่อ
อืม คนเบื่อกันคนเป็นสามีภรรยากันไม่จำเป็นจะต้องไปแลกคู่สวิงกิ้งกันนู่นนี่นึกออกไหมฮะ
อ่า
อ่าฮะ
ถ้าเขาไม่ได้มีรสนิยมแบบนั้น
อืมอืม
อืมเขาก็จะทำไม่ได้
คุณก็อาจเขา อาจจะไปไปมีเมียน้อยก็ได้หรืออะไร
อ่า
อ่า
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ก็ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการ
อ๋อ
เออว่ะใช่ใช่
สวิงกิ้งคือรสนิยมเข้าใจป่ะ
เออใช่ใช่ใช่เออเออเออ
อันนี้อันนี้อันนี้แตกต่างกันแล้วนะเพราะว่าถ้าไปนอกใจไปมีเมีย
พูดน่าคิด
เออ
น้อยนี่คือแบบอีกอย่าง
นั่นคือแบบเบื่อแฟนละ
นอกเบื่อแฟนอะ
เออ
เออแฟนแฟนทำอะไรไม่พอใจละไป
จากโจทย์คำถามก็คือ
อ่ะ
เออ
เพราะเบื่อกันหรือเปล่าหรือต้องไปแลกคู่สวิงกิ้ง
อ๋อใช่ไม่ใช่
เออ
ก็คงไม่น่าจะใช่แบบนั้น
ก็คงอันนั้นคงไม่มีคนอื่นอีกคนนึงก็ยังจะชอบ
เออไปมีคนอื่นมีใครก็
เออ
ก็ยังจะคบอีกคนนึงอยู่ดี
ว่าไปใช่ ใช
เออแต่อัน่นี้เป็นเรื่องของรสนิยมนะ
อ๋อ สวิงกิ้งคือ แปลว่าเรื่องของเพศเรื่องหัวใจ
รสนิยม
เออ
แยกกัน
ครับ
ใช่
อ๋
อืม
คุณตรงนี้
อ
แต่เขาบอกว่าไอเหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นอันนี้อันนี้เขาบอกมานะ
อืม อืม
ฮะฮะ
ฮะเขาว่ากันมาว่ามันก็จะมีกลุ่ม
อืม
ใครว่าพูดสิใคร
ใหญ่ๆ
เขานี่ใครคะ
ว่า บอกสิบอกฉันสิ
อ่า ครับผม
<laughs>
เขาบอกมาอย่างนี้นะว่าแบบบางทีในกลุ่มที่ชอบสวิงกิ้งกันเนี่ย
เขานี่ใครคะ
เออ
จะพบในพบมากนะฮะในกลุ่มแบบรักเพศเดียวกันอะไรเงี้ย
อ๋อเขาเลยเชิญคุณมาคะวันนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ไม่อันนี้คุณคุณมองว่ายังไง
ฉันเป็นผู้ชายเรียบร้อย
อ่ะคุณ สมมติถ้าสมมติสมมติถ้าคุณคิดว่ามันไม่ใช่มันเป็นทุกกลุ่มคุณก็พูดได้หรือว่า
ฉันเป็นผู้ชายเรียบร้อย
เออ
มันเป็นเพราะกลุ่ม
จริงๆเป็นทุกกลุ่ม
เออ
เป็นหมดใช่ผู้หญิงผู้ชายก็
เป็นทุกกลุ่ม
เออ
กลุ่มที่ค่อนข้างที่จะดังๆก็คือกลุ่มคู่แลกคู่กันระหว่างสามีภรรยาด้วยซ้ำนะ
เออ อ๋อเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายถูกไหม
ที่ดังๆเลยนะ
เออเออเออ
ใช่ใช่
แต่ไอ้กลุ่มเก้งกลุ่มกวางเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้นะมันมันอาจจะทำให้อะไรง่ายขึ้นกว่าเดิม
เออเออ อ๋
ความเป็น
อืม
อ
หญิงเป็นชายความรู้สึกของผู้หญิง
อืม
ที่จะต้องไปแลกคู่อาจจะรู้สึกยากกว่า
อ่านิดนึง
เออ
แต่ความรู้สึกของผู้ชายด้วยกันที่จะไปแบบไปแลกคู่ไปสวิง
อืม
อืม
กิ้งไป sex หมู่ไปอะไร
อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบมันง่าย
มันมัน มันง่าย
เออ
อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่ากลุ่มเพศที่สามเป็นกลุ่มที่
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับเข้าถึง
แลกคู่กันง่าย
แบบเป็นเป็นกลุ่มส่วนมากที่มีพฤติกรรมแบบ
เออ
เออแบบ
นี้แค่นั้น
อ่ะ
นี้
เอง
ทีนี้มาฟังเรื่องราวของ Erotic Short Movie ของเรานะฮะที่มีผ่านไปเนี่ย
อ่ะฮะ
อ่า
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คุณนุ้ยฮะคือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะฮะมีลูกนะฮะมีผู้หญิงมีผู้ชายผู้ชายก็โตแล้ว
ยังไง ฮะ อืม
อยู่กันมาเป็นชาติแล้วอะ
อยู่กันมาสิบยี่สิบปีแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็แบบโอ้โหอายุอานามเยอะแล้วคุณลูกประมาณยี่สิบกว่าน้องผู้หญิงนี่สิบห้าสิบหกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
คราวเนี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาแบบเอ้ยมันเบื่อมันแบบมันมันไม่จำเจ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
มัน มันอ่าใช่ก็เลยตกลงกันสามีภรรยาไงบอกว่าเฮ้ยเราน่าจะหาอะไรใหม่ๆเข้า
เออ
อ่า
search หาอินเทอร์เน็ตไหมปั๊บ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 
เออเออ
ดอท คอม อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
นึกออกไหมพอเข้าไปดูปุ๊บเฮ้ยมันมีแลกคู่นอนเว้ย
มีสถานที่แบบอย่างนั้น
เออ
แบบมันแบบมีสวิงกิ้งหมู่แล้วที่สำคัญมันมีคนมีชื่อเสียง
เลย
หรอ
มันแบบมีคน
ไปไหม
ไฮโซ เอาจริงๆนี่มันแบบไฮโซมีแบบครบรสครบชาติคือดูเด็ดเผ็ดมันเลย
เออ
อืม
นะฮะเขาก็เลยแบบอ่ะตกลงกันว่าเฮ้ยวันนี้เดี๋ยวลองไป
เออ
อ่ะลองดูดิอ่ะ
ดู อ่ะลองไปดูพอไปเสร็จปั๊บ คุณเชื่อไหม
ทำไม
เปิดประตูเข้าไปถึงกับอึ้งก็
ทำไมเหรอ
เหงื่อตกผู้หญิงผู้หญิงบอกว่าผู้หญิงบอกว่าพ่อครั้งแรกอ่ะมันก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดาอย่างนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
เออ
อืม
ส่วนผู้ชายก็แบบไม่ตอบอะไรแล้วภาพที่เห็นเนี่ยคืออะไรรู้ไหม
อืม
เป็นลูกชายตัวเอง
โอ้
เออแต่ลูกสาวตัวเองอยู่ในนั้น
ย โอ้ย
เนี่ย
เรื่องจริงป่ะ
จริง
มันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ
มีคนเขียนจดหมายเข้ามาบอก
เออ
เออ
ขนลุก
เออเพราะแบบดันไปเจอลูกตัวเองอะอยู่ในที่แบบนั้น
ใช่ อันนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ที่เขียนอีกอะ
เหวอเลย
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งในกรณีอันนี้เป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะฮะคือเขาแบบเป็นพนักงานเป็นหัวหน้าผู้บริหารระดับสูงสูงนะฮะ
เออเออ
อือฮึ
คราวนี้เขาเนี่ยก็แบบนัดกับเพื่อนอะคุณผู้จัดการ ผมผู้จัดการสาขา
เออ
entertain แขกอ่ะ
ผู้จัดการใหญ่เออ entertain แขกอะไรเงี้ย
เออเออ
พาไปจะแบบดิวเด็กนั่ง drink เด็กอะไรมาปุ๊บดิวมาสักห้าหกคนพาไปเสร็จปั๊บไปเจอ
เออเออเออ ตัวเราก่อน
อ่าถูก
เพราะอะไร
ครับ
เพราะอะไรเขาถึงทำแบบนั้น
อ่า
คนใกล้ชิดเราถึงต้องไปทำขนาดนั้น
อ่า
เออใช่
ครับ
นึกออกไหมฮะ
ใช่อ่าฮะ
มันขัดสนมันอะไร
เราเขาขาดอะไรจากตัว
อืม
ตรงไหน
เราหรือเปล่าเราไม่ได้โทษเขาอย่างเดียวสิ
ใช่
เออ
นึกออกปะ
อ่าหรือมีคนไปหลอกเขาเฮ้ยในนี้ได้เงินเยอะกว่าที่พ่อแม่ให้อะไรอย่างนี้
สุดท้าย อ๋อมันมัน
เออ
อันนี้มันมันอยู่ที่ความสมัครใจด้วยถ้าหลอกให้ตายมันครั้งเดียวมันก็เลิกถ้ามันรู้สึก
ป้า
เออ
อ่าถูกถูก
ผิดถูกไหมอันนี้มันได้ต่อ
เออ
ใช่
เนื่องใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยลูกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แต่แต่ผมจะถามย้อนกลับมาตรงนี้ไอ้ที่แรกที่มันเกิดขึ้นจำได้ไหมฮะเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ตรงไหนเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่ว่าเข้าไปหาเข้าไป search
ในอินเทอร์เน็ต
เออ
คุณว่าพวกแอปเอิบที่มันหาคู่สวิงกิ้งอันนี้มันมีผลนะทำให้คนเป็นอย่างเงี้ย
มันง่ายมาก เนี่ยจากแบบ second screen อ่ะคุณเข้าใจไหมมันง่ายมาก
มันมีผลเดี๋ยวนี้มัน search มันก็เจอเลยนะ
ถูกก็ถืออยู่บนมืออย่างเงี้ยกดมือถือได้เลย
เออ
เออ
ง่ายมาก
แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้า